หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กับผมพระมหาอดิศักดิ์ อุปวัฒโนนะครับ ขออนุญาตมาถ่ายภาพนะครับ นี่นะครับ พระอาจารย์เสถียร ถาวโรนะครับ เจ้าหน้าที่โรงครัวของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ นี่กำลังฉันกาแฟแก้ช้ำใจอยู่นะครับเนี่ย เด้อนะครับ อันนี้สอบได้นะครับเนี่ย เปรียญธรรมสี่ประโยคนะครับ พระอาจารย์มหานพดลนะครับ อิหยังก็วังโส อิหยังก็คือวังโส ฮะ ธนวังโสนะครับ วงแห่งเงินนะครับ ธนวังโสนะครับ วงแห่งเงิน นี่เปรียญธรรมห้าประโยคใหม่ๆ เลยนะครับ พระอาจารย์มหาองอาจ อาสโภนะครับ เมื่อวานออกฉายาผิดอยู่นะครับ ต้องมาเก็บกับท่านอีก 500 นะครับเนี่ย เด้อ ในช่วงเช้าๆ นะครับ วันพระนะครับ ขออนุญาตมาถ่ายภาพกับปิยภูมิโรงครัวนะครับ แม่ขาวแม่ชีวัดบ้านเก่าบ่อกำลังสาละวนนะครับ จับหน้าจับหลัง จับหลังจับหน้า จับผักใส่ถ้วย จับถ้วยใส่ผักนะครับ เด้อ นี่นะครับ อยู่ด้วยกันหลายรูป หลายครูบาอาจารย์นะครับ 100 กว่ารูปนะครับ แม่ขาวแม่ชีนี่นะครับนี่ ขนาดผู้สูงวัยก็ไม่ให้หยุดนะครับนี่ เผือกหรือหยังนี่ คือนี่น้อยนี่ ฮึ เผือกบ่นี่ เผือกนะครับ เผือกกับแตงโมนะครับ ช่างสับมะละกอนะครับ มาแต่ชัยภูมิโน่นนะครับเนี่ย ได้จักหน่วยแล้วเนี่ย มีแต่ยิ้มอย่างเดียวเนาะนะครับ <laughs> มีแต่ยิ้มอย่างเดียวเด้อนะครับ นี่แผนกของหวานนะครับเนี่ย เด้อ เตรียมภัตตาหารเช้าๆ วันนี้วันพระนะครับ ก็เลย ปกติพระไม่พระก็เหมือนเดิมนะครับ วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ แม่ขาวแม่ชีก็จะเตรียมภัตตาหารอย่างนี้นะครับ เด้อ อยู่ด้วยกัน 100 กว่ารูปนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับ ญาติโยมทางไกลนะครับ ภูดินถิ่นธรรมก็ดีนะครับ วัดสว่างวนารามก็ดีนะครับ สำนักสงฆ์นะครับ สันติทีปธรรมนะครับ ไม่แน่ใจนะครับว่าที่ไหนบ้างนะครับ แต่ว่าโดยรวมๆ แล้วครูบาอาจารย์นะครับ และญาติโยมนะครับ ก็จะนิมนต์พระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ไปฉลองศรัทธาในวัดนะครับ ที่พระไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะครับ ให้ครูบาอาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อไปร่วมฉลองศรัทธานะครับ เด้อ ขออนุญาตมาถ่ายภาพนะครับ ภัตตาหารพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ วันนี้ไม่รู้ทำอะไรนี่ อิหยังล่ะนี่
อันเพิ่นเอิ้นว่าปลานึ่ง หรือว่านึ่งทรงเครื่องนะ
ปลานึ่งทรงเครื่องเนาะ เด้อ ภัตตาหารพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ เมนูพิเศษพิเศษจากพี่สาวหลวงตาเองนะครับ <laughs> เด้อนะครับ สั่งตรงมาแต่นครพนมโน้นนะครับ มาเตรียมภัตตาหารให้พระเดชพระคุณหลวงตาโดยตรงนะครับ เด้อ อันนี้เป็นภัตตาหารที่จะถวายแด่ครูบาอาจารย์ พระภิกษุสงฆ์ และก็แม่ชีแม่ขาวนะครับ ญาติโยมที่นำมาถวายนะครับ จตุปัจจัยมาจังหันนะครับ นำข้าวนำภัตตาหารมาจังหันต่างๆ จะได้ประมาณ 30-40% นะครับ นอกจากนั้นก็เกิดจากกัปปิยภูมิโรงครัวนี้นะครับ ญาติโยมถวายจตุปัจจัยเป็นค่าภัตตาหารนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาก็มอบให้พระอาจารย์พระครูใบฎีกาหนูเพียรนะครับ ไปซื้อของนะครับ ที่ตลาดเจริญศรีนู่นนะครับ บางครั้งก็ไปที่แมคโครนะครับ ในส่วนที่เป็นพวกเนื้อต่างๆนะครับ มาให้แม่ขาวแม่ชีวัดบ้านเก่าบ่อได้ปรุงนะครับ ไม่รู้ว่าแม่มหาจะทำอะไรนะครับ วันนี้นะครับนี่
ผัดผักกาดขาว
ผัดผักกาดขาว อันนี้แม่นแดงๆนี่เอิ้นหยังก็หื้อนี่หื้อ
แครอทค่ะ
ฉันอย่างเดียวนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นแครอทนะครับ เด้อ ให้แม่ขาวแม่ชีนะครับ ปรุงนะครับ อันนี้เพิ่นสิเฮ็ดหยังหั่นน่ะนี่หื้อ หยวกกล้วยบ่นี่
เออ บ่แม่นค่ะ นั่นเห็ด
โอ้ย สายตานะครับ สายตานี่เป็นของคุณยายแล้วนะครับเนี่ย เด้อ <laughs> สายตานี่เป็นของคุณยายแล้วนะครับ มองไม่ออกเลยนะครับ
มาเป็นคุณยายคุณย่ากันแล้วนะคะ รุ่นนี้นะ
อันนี้ปลาสองนะครับเนี่ย
ปลาสอง
ปลาสองนะครับ แม่ชีเทียม บุญเทียมนะครับ ท่านบอกว่าปลาสองนะครับ กับผมอาตมาภาพก็งงไปเลยนะครับ ปลาทู
วันทูทรี
เฮ็ดอีหยังออกเหรอนี่หื้อนี่
ตัดหางออก
ตัดหางออกนะครับ กลัวมันจะไปว่ายน้ำในหม้อเวลาทำภัตตาหารนะครับ ก็เลยต้องตัดครีบตัดหางออกให้เรียบร้อยก่อนนะครับ โอ้ย เอ็นซี เด้อนะครับ กว่าจะได้เป็นภัตตาหารถวายพระเจ้าพระสงฆ์นะครับ อาศัยพละกำลังเรี่ยวแรงของแม่ขาวแม่ชีนี่นะครับ เตรียมภัตตาหารนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรบ้างนะครับ อันนี้คงจะเป็นหมูสับนะครับเนี่ย แม่นอยู่บ่นี่
ค่ะ
หมูสับนะครับ อันนี้ไส้กรอกหรือลูกชิ้นบ่นี่ นะครับ นี่แผนกหั่นนะครับ หั่นทุกอย่างนะครับ <laughs> เด้อ แผนกส้มตำก็มาดูแลเตานะครับ อันอยู่กระทะนี่มันหยังอยู่กระทะนี่ โอ้ เมนูเด็ดเลยนะครับ อ่อมปลานะครับ แต่ว่ากิจการหลักจริงๆ ก็คือส้มตำนะครับ
ตอนนี้ไม่หลักแล้วค่ะ
เอ้า เป็นหยัง
สเปะสปะไปทั่ว
นะครับ เด้อ ยังขาดพนักงานช่วยอยู่นะครับ ส้มตำเด้อนะครับ ประกาศแล้วประกาศอีกนะครับ ผู้ใดใครก็ตามจะมาช่วยนะครับ เด้อ ยังขาดอยู่นะครับ ทุกวันนะครับ เมนูส้มตำ ตำถั่ว ตำมะละกอนะครับ ถวายพระนะครับ เด้อ เอา ตั้งต้นเงินแม่ชีบ่เนาะนี่เนาะ มื้อนี้อันทำบุญประจำเดือนเนาะ ประจำทุกๆ เดือนนะครับ แม่ขาวแม่ชีนี่นะครับ ลายนามยาวเฟื้อยเลยนะครับเนี่ย เด้อ แม่ขาวแม่ชีวัดบ้านเก่าบ่อ พร้อมด้วยญาติโยมผู้ปฏิบัติธรรมนะครับ ถวายปัจจัยเป็นค่าน้ำค่าไฟบำรุงวัดนะครับ เป็นประจำประจำของวันที่ 1 นะครับ เด้อ อ้าว ขออนุญาตหยุดการถ่ายวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อนะครับ ประมาณอีกสัก 1 ชั่วโมงนะครับ ญาติโยมค่อยจะมาใส่บาตรนะครับ เด้อ ครูบาอาจารย์ก็นำบาตรมาวางไว้ตรงนี้นะครับ รอให้ญาติโยมใส่บาตรนะครับ เอา ขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ